งกติอ๋อ
ใช่เพราะนั้นมันไม่มีผ้ามามัดไม่มี
ค่ะ
แต่เขามัดเพื่อความคล่องตัว
ค่ะ
ในการเดินเหินในการทำงานในการเข้าวังอ่ะเขาก็อะไรมามีผ้ามัดแต่วัดป่าไม่มีผ้ามัด
ค่ะอาจารย์
ถ้าจะมัดก็คือมัดได้ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าวัดป่าเนี่ยเขาจะมัดกันครั้งเดียวก็คือตอนบวช
เพราะก็เพิ่งมา
เพราะว่าพระใหม่เนี่ยเขายังห่มผ้าไม่ชำนาญ
ค่ะ
ยังจับอะไรไม่ได้มันก็จะหลุดลุ่ยเวลาทำสังฆกรรมท่านก็เลยมัดไว้เพื่อให้มันตึง
เพราะเพิ่งมาเห็นอีกแบบหนึ่งเคยเห็นแต่พระในเมืองในกรุงเทพเนี่ยเขามีที่รัดเอว
ผ้ามัดใช่
แต่พอมาเห็นอีกอันหนึ่งเอ๊ะทำไมท่านไม่มัด
วัดป่าจะไม่มีผ้ามัด
ค่ะ
อาจารย์มองความสวยงามไม่มีผ้ามัดสวยงามกว่า
ค่ะ
เหมือนที่พระพุทธรูปที่ประธานมณฑลพิธีอ่ะพุทธมณฑลน่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
นั่นอาจจะไม่มีผ้ามัด
ค่ะ
ถ้าโดยพระบัญญัติก็จะไม่มีผ้าผ้ามัด
อืมค่ะ
ผ้ามัดนี่เข้ามาเพิ่มทีหลัง
ค่ะขอบคุณค่ะ
อังสะนี่ก็มาเพิ่มทีหลัง
อืมค่ะ
ประคตเอวเนี่ยเขามีกันน่ะมีอยู่แล้วก็คือเป็นเชือกรัดหรือเป็นผ้ารัดสบง
อืม
หรือเป็นผ้านุ่งยังก็ได้ก็ก็มีพวกนี้มีมาทีหลังหมดพระพุทธเจ้าบัญญัติแค่สามอย่างจีวรสบงสังฆติ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอโอกาสอาจารย์ค่ะ จากอาทิตย์ที่แล้วค่ะอาจารย์อาจารย์ได้ค้าง มารทั้งห้าเอาไว้ค่ะ อาจารย์บอกว่าจะอธิบายช่วงบ่ายอาจารย์ยังไม่อธิบายอยาก
อธิบายไปแล้วนี่
มารทั้งห้า
อธิบายแล้วใช่
อธิบายไปแล้วมานะห้า
รู้สึกจะมี
ก็ที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ไงมันเปิด
อ๋อที่ใช่ใช่
อ๋อน้อง
เสียงแล้วก็อาจารย์ก็นั่งอธิบายให้ฟังกันนะ
ที่น้องดิวใช่
อ๋อน้อง
น้องดิวน้องดิวใช่
ให้น้องดิวอธิบายวันนั้นใช่ไหมคะ
อาจารย์ก็อธิบาย
อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นถ้ามันเปิด เอ ไอ
อ๋อ
อ่าแล้วก็เปิดเสียง
โอเคค่ะ
อธิบายหมดแล้วกิเลสมาร มารอะไรบางอ่ะมารที่เป็นกิเลสมารความตายขันธมาร มารคือขันธ์ห้า
ค่ะ
แล้วก็อะไรมาเนี่ยจำไม่ได้แล้วลืม
เดี๋ยวนะคะอาจารย์
มันลึกมากอาจารย์มันลึกจน
ขอใส่แว่น
จำไม่ได้
เกินที่เรา
จะมีกิเลสมารขัน
เออกิเลสมารก็คือพวกราคะโทสะโมหะตัณหาพวกนี้เรียกว่ากิเลสมาร
ขันธมาร ขันธมารแล้วก็
ขันธมารก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ขันธ์ห้า
ก็คือขันธ์ห้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นมาร
แล้วก็อภิสังขมารสังขารมารค่ะ
อ่าพิสังขารมารก็คือพวกสังขารทั้งหลาย
ขันธ์
ค่ะ
สังขารของเราก็คือเวทนาสัญญาเจตนาเฮ้ยไม่ใช่กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร
ค่ะ ค่ะแล้วก็เวทปุตตมารเหรอคะ
เวทบุตมารนั่นคือพวกมารจริงๆเนี่ยมารผู้มีบาปเนี่ย มารจริงๆเลยมารที่ขวางพระเจ้ามารที่เป็นพวกเทวดาชั้นปรมินนิจวัสวัตีอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ แล้วอย่างนี้มันมีผลกับการใช้ชีวิตของพวกเราไหมคะหมายถึงว่ามารทั้งห้า
มี
มีผลทั้งหมด
มี
มีทั้งหมด
ค่ะ
มันจะทำให้เราแบบว่าไม่ไปสู่มรรคผลนิพพานใช่ไหมมันเหมือนมันขวางเราอะไรอย่างเงี้ย
มารอีกกรณีหนึ่งคือมารคือความตาย
ค่ะ
ก็คือความตายก็คือที่พวกเราตายแล้วยังต้องเกิดอยู่เนี่ย
อืม
ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดนี่แหละนี่ก็เป็นหนึ่งในมาร
ค่ะ
มารคือความคิดอย่างเงี้ยก็พวกสังขาร กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารอย่างเงี้ยเนี่ยมารคือความคิด
อันตรายที่สุดคือมารความคิดใช่ไหมคะอาจารย์
อันตรายที่สุดก็คือกิเลสมาร
กิเลสมาร
ที่จริงมันอันตรายหมดแหละ กิเลสมารก็คือทำให้เราเวียนตายเวียนเกิดก็เพราะว่าราคะโทสะโมหะนี่แหละเป็นเหตุก็คือตัณหา
ที่มันอยู่ในตัวเราที่มันอยู่ในตัว
อ๋อ
ใช่
เรา
ค่ะ มีใครถามอะไรต่อไหม
ใครจะถามไหมคะ
อาจารย์ค่ะ
นี่ค่ะทางนี้ด้านนี้ค่ะ
อาจารย์คะ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา สามคำเนี้ยค่ะ มัน มันเป็นตัณหาแบบไหนบ้างอะคะ
ก็คือตัณหาสาม กามตัณหาคือตัณหาในกาม
อือฮึ
กามราคะการเสพกามทั้งหลายความพอใจความเพลิดเพลินยินดีในอารมณ์ อยู่กับมันแล้วเป็นความสุขอะ อยากได้อะไรต้องได้อยากมีอะไรต้องมีชอบนอนหรูอยู่กินสบายกินแพง ทุกคนต้องตอบสนองต่อความต้องการของฉันอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่มีต้องได้ต้องได้ต้องมี ไม่เคยอยู่ลำบากลำบนเคยอาบน้ำห้องน้ำใหญ่ๆพอวันหนึ่งไปอาบห้องน้ำเล็กๆก็อาบไม่ได้ เคยนั่งห้องน้ำแห้งๆวันหนึ่งต้องเอาเท้าไปเหยียบเปียกๆขี้ไม่ออก อย่างเงี้ย
อันนี้คือกาม
มันเป็นความเคยชินจริงๆนะสมัยอาจารย์จะไปบวชใหม่ๆแล้วเราเคยอยู่ห้องน้ำแห้ง แล้วห้องน้ำวัดป่ามันเล็ก
แฉะ
แล้ว เรานั่งชักโครกเปียกไม่ได้อะเราต้องกระดาษชู่เช็ดก่อนอะเพื่อให้มันแห้งแล้วนั่ง แล้วประเด็นคืออาบน้ำเสร็จชักโครกเปียก แล้วมันอยู่ติดกันแล้วเป็นกระป๋องมันไม่ได้เป็นฝักบัวเป็นกระป๋องตักไอ้ตักไม่ตักเราไม่ซีเรียสหรอก แต่ประเด็นคือชักโครกมันเปียกอะแล้วมันไม่มีอะไรเช็ดเพราะวัดป่าเขาไม่เช็ดกระดาษทิชชู่ ไม่มีอะไรเช็ดอ่ะกูจะเอาเชือกเช็ดชักโครกก็ไม่ใช่เรื่องป่ะวะ อะไรอย่างเงี้ยก็เอาวะก็ต้องฝึกนั่งแล้วพื้นก็เปียกขาก็เปียกเท้าก็เปียกแล้วมันขยงเท้าขยงไม่ใช่หมายความว่าขยะแขยงมันไม่ชินเพราะว่าเท้าปกติเรานั่งเท้าน้ำมันมันแห้ง เนี่ยพอเวลาไปก็จะเป็นต้องฝึกแบบเนี้ยแรกๆก็ถ่ายไม่ออกหลังๆมามาเริ่มชินก็อ่ะต้องตามนี้ก็ต้องอยู่ง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายง่ายไม่งั้นนะก็ต้องไปขวนขวายหากระดาษทิชชู่มา คือวัดป่าเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ ครูบาอาจารย์เลยไม่พยายามไม่ให้กินน้ำส้มไม่ให้กินกาแฟไม่ให้กินอะไรพวกนี้เพราะอะไร เวลาไม่มีจะได้ไม่ต้องกินจะได้ไม่ต้องลำบากมาจัดหา เพราะฉะนั้น อย่างพระอาจารย์สุชาติอย่างเงี้ยถ้าก็ไม่ฉันกาแฟ เพราะถ้าฉันกาแฟก็ต้องไปหากาแฟมาฉัน ถ้าไม่ฉันหมากก็ทำฉันหมากก็ต้องหาหมากมาฉัน ท่านไม่ฉันน้ำส้มน้ำหวานอะไรที่แบบอะไรคือฉันอะไรก็ได้มีอะไรก็ฉันอย่างนั้นไม่งั้นสุดท้ายมันก็ต้องหาน้ำส้มมาฉัน มันวุ่นวายไปหมดอ่ะ ท่านก็เลยตัดออกไม่เอา ไม่เอาดีกว่า อย่างนี้ ก็เลยเป็นเหตุให้ เป็นเหตุให้ เอ่อเราติดในกาม กามตัณหา ภวะแปลว่าภพ ภวะก็คือการติดยินดีในการเกิด การเกิดเกิดขึ้นในโลกยังอยากเวียนตายเวียนเกิดยังอยากเสพกามไง ก็ยังอยากเกิดอยู่ เคยได้ยินบางคนไหมว่า เวลาเกิดมาแล้ว ตายแล้วยังไม่อยากไปนิพพาน กลัวไม่ได้เสพเสวยความสุขตายแล้วไปไหน ก็ไม่ไปไหนหาย ดับศูนย์ไป อยู่ในสภาวะของนิพพานโอ้ไม่อยากอยู่อ่ะดูไม่มีความสุขเลยอ่ะ ก็เลยยังอยากเกิดอยู่เขาเรียกว่าการสร้างภพ ก็คือการสร้างภพภาวะตัณหาก็คือการสร้างภพให้เกิดขึ้น ก็คือการทิ้งความคิดไม่ได้การปล่อยวางความคิดไม่ได้การมีความคิดผุดเกิดตลอดเวลาเนี่ยภพเกิด นี่ภาวะตัณหา วิภาวะตัณหาก็คือการ ไม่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 มีไม่เป็นไม่เกิดไม่ตาย เอ่อวิภาวะตัณหาเนี่ยไม่ใช่นิพพานนะ เขาเรียกว่าเป็นภาวะของการ อยากเกิดจะเกิดก็ไม่เกิดจะไม่เกิดก็ไม่เกิด ไม่มีไม่เป็น คือ เหมือนพวกเข้าแบบพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นสอนธรรมะ แล้วก็แบบว่าเป็นพระเจ้าไม่เกิดเกิดครั้งสุดท้ายตายครั้งนี้ครั้งเดียวไม่มีการตายอีกแล้วเป็นอมตะธรรมอมตะธาตุ ลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับพวกวิภวะตัณหา เออไปสร้างเหตุของการสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งว่า มีเป็นไม่มีไม่เป็น เกิดก็มีไม่เกิดก็ไม่มี feel feel ประมาณเนี้ยนะวิภวะปัญหาอธิบายยากว่ะ เดี๋ยวอธิบายไปเยอะเดี๋ยวผิดอีกหรือผิดไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ กึ่งกึ่งประมาณนี้ อันนี้ไปตรวจสอบเพิ่มกันอีกทีหนึ่งภาวะวิภาวะนะภวิภาวะมันจะแบบเป็นกึ่งกึ่งเหมือนไม่มีไม่เป็นอะไรแต่ก็ยังมียังเป็นอยู่โดยความเป็นวิภาวะของมัน
ไม่อยาก อย่างเช่นเหมือนไม่อยากเป็นโรคแต่ว่ามันก็ต้องเป็นแล้วค่ะ
ลองพิมพ์ Google สิมันให้ความหมายว่าอะไรว่าวิภาวะตัณหา เดี๋ยวจะได้อธิบายต่อจากมันได้ บางทีก็บางอย่างบางศัพท์ก็อธิบายยาก วิภาวะตัณหา
พี่ก็ต้องใส่เหมือนกันนะ แต่ละคนต้องอย่างนี้แต่ละคน
ค่ะ
อาจารย์บอกพูดเอาสิไปพูดพี่
วิภาวะตัณหา
อาจารย์สามสิบมากเราต้องเกินกว่าครึ่ง อีกครึ่งนึงอ่ะ
วิภาวะตัณหา
เขาเขียนว่า
นั่นน่ะสิก็คนละครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ
ความอยากในความไม่มี
ความอ่า
วิภาวะตัณหา
ไม่เป็นหรือไม่อยากมี
หรือทะยานอยาก ในความอยาก
มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้
วิภว
ความอยากในอะไรนะ
ความอยากในความไม่มีไม่เป็น
ความอยาก ใช่
เนี่ยความอยากในความไม่มีไม่เป็นหรือความไม่อยากมีไม่อยากเป็น คือทะเยอทะยานอยากให้พ้นไปจากภาวะนั้น อย่างเช่น
ไม่อยากเป็น
เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่อยากเป็นโรคแล้วเราเหมือนไม่
เรา
ไม่เรา
เรากำลังจนอยู่อ่ะ
ไม่อยาก
แล้วเราอยากพ้นจากสถานะเนี้ยออกจากชีวิตเนี้ยอยากจะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายแล้วอย่างเงี้ย ไม่อยากเกิดแล้วแต่ก็ยังดับเหตุในการเกิดไม่ได้ อยากเกิด อยากพ้นจากสภาวะของการไม่เกิดอย่างเงี้ย พ้นสถานะเดิมของตัวเองอ่ะ กูเบื่อผัวคนเนี้ยกูอยากพ้นจากผัวคนนี้เหลือเกินไม่อยากอยู่กับมันละ อยากพ้นจากสภาวะเดิมที่มันมีที่มันเป็น หนีมันดีดดิ้นกับมันอย่างเงี้ย
แต่มันก็ยังเป็นอยู่ ความอยากอยู่ แต่มันก็ยังมี
ก็เป็นความอยากใช่
มันเป็นความอยากในอกุศลกับ
กุศลเหรอ
กุศลกับอกุศล
เนี่ยความอยากในความดับศูนย์อย่างที่จะอธิบายอย่างเงี้ย
กุศลนะ กุศล
ความอยากทำลายความอยาก
ไม่ไม่อยากเป็นโรคมันก็คือเราไม่อยาก
ที่ทุกสิ่งให้มันดับไป เนี่ยอย่างที่จะอธิบายคือจะเกิดก็ไม่ใช่จะไม่เกิดก็ไม่ใช่แต่มันเป็นความอยากข้างในใจว่า ไม่อยากเกิดแล้ว เนี่ยเรียกว่าพ้นอยากพ้นจากสภาพของการเกิด ไม่อยากเกิดอีกแล้วอยากเกิดไปชาติสุดท้ายเนี่ยมันเป็นความอยากเนี่ยเรียกว่าวิภวะตัณหา ก็ยังเป็นกิเลสเห็นป่ะ
ใช่ใช่
ไม่
ก็ยังเป็นกิเลสสุดท้ายมันจะได้เกิด
เป็น
มันก็จะยังได้เกิดต่อไปมันก็จะยังดับเหตุในการเกิดไม่ได้
ให้ให้มันเป็น
ใช่เป็นอุเฉททิฏฐิคือสุดไปด้านหนึ่ง คือจะเอาให้ได้อะอย่างเงี้ยเรียกว่าอุเฉกทิฏฐิอุเฉทก็คือสุดไปด้านหนึ่ง คล้ายๆสัสสตทิฏฐิอะ คล้ายๆกันคือสุดไปด้านหนึ่งอยากจะพ้นแต่มันก็ยังพ้นไม่ได้ นี่ลักษณะเรียกว่าวิภวะตัณหา
จริงๆแล้วให้มันเป็นไปตามเหตุ
ใช่จริงๆมันควรต้องปล่อยไปตามเหตุนี่แหละมันคือตัณหาไงความอยากไง อยากจะพ้นทุกข์ก็อยาก อยากนิพพานก็อยากอยากโสดาบันก็อยากอยากเป็นอริยบุคคลก็อยากมันอยากหมดอ่ะมันอยากพ้นสภาวะของการเป็นปุถุชนเพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลก็เป็นความอยาก สุดท้ายแล้วตัณหาทั้งสามก็ต้องดับให้หมดเนี่ยตัณหาสามคือตัณหาตัณหาที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นมันเป็นตัณหาที่ถ้าดับได้ ทุกอย่างจะดับหมดในสารปฏิจจสมุปบาท แค่ดับตัณหาตัวเดียวอุปทานก็จะถอนได้เพราะฉะนั้นไอ้สามตัณหาตัวเนี้ยทำให้เราเนี่ยวิ่งไปในทุกๆสิ่งวิ่งไปเกิดแก่เจ็บตายก็ไอ้ด้วยตัณหาสามนี่แหละ
อ๋อหมายถึงว่าตัณหาสามนี่คือเราต้องดับเห็นมันให้ได้
ใช่ต้องดับให้หมดอยากเกิดอย่างเงี้ยเนี่ยอยากแก่อยากเจ็บอยากตาย อยากไม่เกิดอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายอยากรวยอยากมั่นคง
ก็แปลว่าคือวิภวตัณหา
เนี่ย ใช่อยากสำเร็จอยากสำเร็จเป็นอะไร กามตัณหา
ความอยาก
อย่างเงี้ย
อีก
คิดตลอดเวลาเลยเรียกว่าอะไร ภวะตัณหา คิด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  ภวะคือภพไงสร้างภพตลอดเวลา สร้างภพให้มีให้เป็นอ่ะจิตสุดท้ายก่อนตายไง ไปเกิดเป็นอะไรก็วัดกันที่จิตสุดท้ายก่อนตายว่าไปนึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดได้ บวกกับความลาดเอียงเทเอียงในตลอดสังสารวัฏยาวนานอย่างเงี้ย ก็ต้องไปดูไอ้ปัดไปแล้วเหรอ ทำงาน อ๋อ
หลายคนจะเข้าใจคำว่ากามราคะ หลายคนจะเข้าใจว่าคำว่ากามราคะน่ะมันเป็นเรื่องพวกแบบ จะพูดยังไงดีอาจารย์เป็นเป็นเรื่องแบบเรื่องกามอ่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องกาม
ทั้งหมดที่เป็นความอยาก
อ๋อ กามก็คือทั้งหมดที่คือความอยาก
ไม่ใช่เฉพาะเพศสัมพันธ์
อ่านั่นนะคะ
ทุกอย่างที่อยาก
แต่ อาจารย์พอเวลาแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาแบบเราก็ไม่ได้ว่าเราจะอะไรมากมายใช่ไหมคะเรื่องทางนี้พอเวลาคุยกันปุ๊บบอกเฮ้ยมันเป็นกามราคะบอกฉันฉันไม่มีอะไรนะอย่างเงี้ยเขาเขาแบบเหมือนกับว่าเราไปโฟกัสเรื่องใช่อันนี้แหละค่ะอาจารย์
เขาเข้าใจไปเองไง พอไม่ได้ศึกษานี่แหละก็เลยไปคิดว่าพอเวลาพูดว่ากามาราคะปุ๊บก็เข้าใจว่า
ส่วน ส่วนใหญ่จะคิดอย่างนั้นด้วยอาจารย์
ไปร่วมเพศกัน
ใช่ใช่นี่แหละค่ะ
ความเป็นจริงคือไม่ใช่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่เบนก็คิดนะฮะกามอะคำว่ากามเสพกามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นั่นคือหนึ่งในกาม
ใช่ อ๋อ
ซื้อโทรศัพท์เนี่ยกาม
กามอยาก
ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมก็กาม
คือความอยาก
บ้ากามเนี่ยอย่าคิดว่าบ้ากามเนี่ยมันใช้คำว่า
บ้า
เสพกันเฉพาะสามีภรรยาหรือเอากันได้กันไม่ใช่ เราอยากได้อะไรตอบสนองต่อความต้องการเนี่ยเรียกว่าเสพกามทั้งหมดเลย
อืม
บางคนบ้ากระเป๋าบางคนบ้าของแบรนด์เนมบางคนบ้าเสื้อผ้าบางคนบ้าโทรศัพท์มือถือบางคนบ้า
บ้าเค ใช่ค่ะ
อะไรอะตุ๊กตาอะไรของเขาอะ
ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าเสพกามทั้งหมดนี่แหละ
อื ม
เพราะฉะนั้นถ้าบ้าว่าบ้ากามเนี่ยถ้าเอาความเป็นจริงคือมันบ้ากันทุกคนนะ มันบ้าอยู่ที่ว่าเขาบ้าเรื่องอะไรมันบ้ากันทุกคนอ่ะ
ใช่ ใช่จริง
มันไม่ใช่ว่าเฉพาะบ้าหอยบ้าหำไม่ใช่
ๆแต่ก็
มันบ้าทั้งหมด
ใช่คนก็ไปคิดอย่างนั้นนะจริงๆใช่ไหมคะ ตรงนี้อ่ะ
มันเคยชินแบบนั้นไง
อืม จะต้องมีการแบบเนาะออกมาสอนดีแล้วค่ะอาจารย์อาจารย์ออกมาสอนเนี่ยดีแล้วจะได้แบบเข้าใจชัดเจน
จริงๆถ้าวงที่เขาปฏิศึกษาปฏิบัติเขาก็จะเข้าใจอยู่แล้วแต่คนในโลกไม่เคยได้มีโอกาสฟังธรรมไง
ก็วันนั้นพี่เบนคุยกับน้องบีนั่นแหละพี่อะพูดบอกว่า
สิทธิ์เข้าใจก็ตอนมาฟังอาจารย์นี่แหละ
ใช่
ใช่ก็หลายคนมาไม่ขวนขวายตัวเองเข้าไปฟังไงพอเวลาเอาได้มีโอกาสเอาตัวเองไปขวนขวายไปฟังก็ก็เข้าใจ
เริ่มรู้ว่ากามหมายถึงอะไรก็
ดอกอีนี่หอมดีว่ะ
เอาพี่เบนพูดบอกว่า
ตอน
จำปี
เฮ้ยระวังมันเป็นกามราคะนะบอกอุ้ย
เขาเรียกจำปีหรือจำปาวะ
ฉันไม่
จำปีสีขาวจำปาสีเหลืองโอเค
ขำ เออ
อีจำปานี่หอมกว่านี้อีกนะ
จริงๆเมื่อก่อนก็เข้าใจเป็นเรื่องนั้นนะ
อีสีทองทองอ่ะสีทองทองอ่ะ
จำปีเหรอคะ จำปีเหรอ
สีทองเออสีทอง
จำปีค่ะ
กีบหนากว่านี้แล้วจะเหลืองเลยจะเหลืองเลย
อืม
จำปาจำปูนนี่จำปูนนี่ก็หอมมาก
ปูนเป็นยังไงอาจารย์
จำปูนดอกคล้ายๆดอกกีบลำดวนอ่ะไอ้ขนมขนมแบบอุ้มๆหน่อยคล้ายๆดอกบัวแต่เป็นแบบเล็กๆ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เอาไหมคะที่บ้านมีทุกสายพันธุ์ที่อาจารย์อยากได้ที่อาจารย์เอ่ยมา
ต้นใหญ่มีเหรอ
มีต้นพอดีพอดีอะค่ะ
ไม่เอาพอเดียวอยากใหญ่
อ่า
พอดีนี่คือต้นขนาดไหน
ส่งรูปมาในไลน์กลุ่ม
สูงกว่าคนไหม
ไม่ไม่ถึงค่ะแต่มันโตไวนะคะอาจารย์
ใช่แต่มันโตเร็ว
โตไวได้
แต่โตไม่ทันใจ โตไม่ทันดม
ทำใหญ่
อาจารย์ชอบแบบต้นไม้ใหญ่ๆมันเอามาลงมันใช้งานได้เลยไง เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จก็จะเริ่มเอาไม้ล้อมมาลงแล้ว ลงเฉพาะบริเวณที่เป็นหน้าบ้านเราก่อนเพื่อที่จะบังตัวบ้าน ไม่ขอให้เป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีใบแค่นั้นเองมีใบหนาๆล่มๆก็ที่เขามีกันนิยมกันที่เป็นไม้ล้อมก็จะเป็นพวกเสม็ดแดง พวก อะไรอะไรอ่ะ พญาสัตบรรณอะไรอย่างนี้เหรอ
ใบใหญ่
จะได้หอมหอม ดอกปีมาต้นปี
ต้นปีมันไม่ค่อยมีใบ
ใบมันไม่มี
มันมีพิษ
อะไร มีพิษอะไร
อ๋อเหรอแต่อาจารย์ชอบมันหอม
มันมีดอก
<laughs> มันจะมีคนหอมมาคนเหม็น หลายคนน่ะเหม็นแต่อาจารย์น่ะหอมอาจารย์ถึงขั้นอาจารย์ถึงขั้นเด็ดดอกไม้มานอนในห้องนอนอ่ะ เออดอกสัตบรรณนี่แหละอีตีนเป็ดนี่แหละ
อ๋อมันมีพิษเหรอ
โอ้โหใจเย็นๆอาจารย์ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เลยชอบมาก
อาจารย์มีคนบอกว่ามันมีพิษ
ใช่เขาว่ามันมีพิษแต่อาจารย์ไม่เห็นมันจะมีพิษหาเลยเลย
ไม่รู้นะ
เวียนหัวเหรออาจารย์ไม่เวียนหัว อาจารย์เวียนอยู่แล้ว แต่อาจารย์ไปเด็ดดอกมาเป็นกำๆอย่างนี้เลยแล้วเอามาไว้หัวนอนอ่ะ หอมมากไม่เห็น
อาจารย์ก็สวยนี่ไง
หอม
พี่กุลไงพี่กุลน่ะอาจารย์ที่บ้านพี่เห็นไหมต้น
ใช่พี่กุลจะต้นทึบดีพี่กุลก็ดีดอกหอมด้วย
ใช่ที่บ้านพี่
เลี้ยงง่ายเนี่ยปลูกอยู่ต้นหนึ่งเนี่ยของอาจารย์
มากแป๊บเดียว
เออล่ำซามอะไรพวกเนี้ย ต้นไม้พวกเนี้ยใบมันจะ
ดอก
แผ่ สาทรอย่างเงี้ย เอออาจารย์ชอบมันหอมเขาบอกให้ตัดตัดกันมันเหม็นมากเลยไม่เห็นจะเหม็นเลยหอม
กินมันแรงไง
อาจารย์ชอบที่สุดนะเวลาคนเอาพวงมาลัยมาให้อาจารย์นะที่เป็นต้น เขาเรียกดอกไม้เลยนะ ที่อาจารย์ใส่ใส่บาร์บี้เอามาให้อ่ะ ที่ไม่ใช่ดอกมะลิหอมกว่าดอกมะลิอ่ะ ไม่ใช่
ดอกจันไม่มีกลิ่น
เขี้ยวกระแต เออ ดอกเขี้ยวกระแตแล้วเขาจะร้อยพวงมาลัยในตลาดตลาดปากคลองตลาดจะมีอยู่แค่ร้านเดียว แล้วมันจะมีเป็นฤดูกาลหอมจนเวียนหัว แต่อาจารย์ชอบแต่คนอื่นเขาไม่ชอบอีเขี้ยวกระแตเนี่ย อาจารย์ชอบมากหอมแบบหอมแบบวางแค่พวงเดียวเนี่ยทั้งบ้านเนี่ยได้กลิ่นหมดเลย หอมมาก
ทำไมมีร้าน
ชอบกลิ่นแรงๆดอกพุธอย่างเงี้ยจะเดินจงกรมมายาอาจารย์ปลูกไว้ตรงทางเดินจงกรมเวลาเดินจงกรมนี่กลิ่นเตะจมูกกลางคืนตลอดเวลาเพราะว่าดอกพุธจะหอมแรงกลางคืนดอกแก้วอย่างเงี้ยมันอยู่ใกล้ทางเดินจงกรมเดินเนี่ยหอมกลิ่นเตะเข้ามา เนี่ยแก้วอยู่ตรงเนี้ยต้นเบลเลอร์ โอ้ยจากแก้วยังหอมอ่อนสู้ตีนเป็ดไม่ได้ตีนเป็ดหอมมากกว่า
ไม่ที่บ้านพี่อะปลูกไอ้นี่
อาจารย์ชอบหอม
ปลูกไอ้ต้น เมื่อกี้ที่พี่บอกพี่ปุ่นน่ะโคตรหอม
อาจารย์อย่างนี้อย่างนี้เวลาอาจารย์ไป
ต้นเบ้อเร่อ
ไปหาหมออีกรอบเนี่ยอาจารย์ถามหมอด้วยไหมคะว่าการที่เราไอเนี้ยดมกลิ่นดอกไม้หรือมันมันมีผลไหมมันไปสะสมไหม
ไม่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 มันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่เคมี ที่มีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเคมีในโลกเราที่ป่วยเป็นโรคกันนะไม่ใช่กลิ่นจากธรรมชาติเป็นกลิ่นที่ไปปรุงแต่งเป็นเคมีแล้วมันเป็นสารระเหยต้นไม้ใบหญ้าไม่ใช่สารระเหยไอสารระเหยนี่แหละจะทำเยื่อทำลายเยื่อบุโพรงจมูก พวกนี้อันตรายอย่างอื่นไม่อันตรายโดยเฉพาะของธรรมชาติอยู่ตามป่าตามเขานี่ยิ่งปลอดโปร่งยิ่งสบายกับจมูกด้วยซ้ำ คนเป็นไซนัสไม่ใช่ไซนัสคนเป็นภูมิแพ้นะไปอยู่ตามป่าตามเขาไม่นานนะหายอาการดีขึ้นเลยเพราะอากาศบริสุทธิ์เพราะนั้นอยู่กับธรรมชาติดีกว่าดีที่สุดดอกไม้ใบหญ้าใครต้องการสลัดต้นไม้นะเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจารย์จะไปดูต้นไม้แล้วไปด้วยกันได้ ใครอยากซื้อต้นไหนมึงจองเลยชี้เลยเดี๋ยวกูชี้นะไม่ใช่มึงชี้นะ หน้าที่มึงคือจ่ายตังค์ นี่นี่มาแล้วได้แล้วนี่รับแล้วนี่เดี๋ยวกูจะเอาต้น
ไปไหม
มะกอกโอลีฟ <laughs> เอามาทำหาอะไรมะกอกโอลีฟ เห็นปลูกกันตลกมากเลยมันน่าจะสวยมันไม่ได้หาอะไรเลย มีแต่ความสวยแต่ไม่มีความแบบความบังแดดบังร่มบังเงาอาจารย์ไปดูบ้านคนหนึ่งมามันพาอาจารย์บ้านในส้มที่ติดโซลาร์เซลล์ให้อาจารย์เนี่ยในหมู่บ้านเดียวกันแล้วมีคนหนึ่งเขาเป็น เอฟ ซี โคตรรวย เขาปลูกบ้านไว้ลูกชายเขาอยู่แต่ลูกชายเขาอยู่เมืองนอกแต่เขาปลูกไว้ก่อนตัวเขาเองก็ไม่ได้อยู่ทำบ้านนะหลังน่าจะเป็นแบบถ้าปลูกแต่งรวมเป็นสิบล้านได้นะ เฉพาะอีต้นมะฮกไออีต้นมะไอมะกอกเขาเนี่ยสามต้นน่ะเท่าไหร่นะ จำไม่ได้แล้วว่าเกือบล้านอ่ะ
ประมาณเจ็ดแสน
ประมาณเจ็ดแสนอ่ะต้นมะกอกสามต้นแล้วส่องไฟไว้อ่ะบอกซื้อมาทำอะไรเจ็ดแสนนี่เอามาให้กูสร้างตรงนี้ได้ละเอามาให้กูสร้างห้องน้ำจะดีกว่า
แล้วไม่เห็นมีดอกมีอะไรเลยครับอาจารย์
ไม่มีอะไรเลยก็ใบโง่ๆอันหนึ่ง กับต้นไม้ฮะ
เจ็ดแสนกว่าบาท
ของเมืองนอกที่มันแพงเพราะว่าอายุอายุมันเป็นหลายร้อยปีสามร้อยปีสี่ร้อยปี อย่างเงี้ยมันอายุมันยืนแล้วก็ต้นไม้มันฟอร์มใหญ่นำเข้าหมดพวกนี้ไม่มีปลูกในไทย
เพียววาง
เพราะมันเป็นหลักร้อยปีต่างประเทศที่เกลื่อนเลยเกลื่อนเลยเพราะว่ามันปลูกอายุยืนไงมันยืนมันยืนยาวแล้วก็เอานำเข้ามาไม่ไหวซื้อมาของประดับแบบนี้จะไม่ชอบอาจารย์ชอบต้นไม้ที่มีใบเนี่ยอย่างไผ่อย่างเงี้ยอาจารย์ชอบมากแต่ไผ่มันโตยาก อีไผ่ที่โตอีที่ซื้อมาน้ำมนต์มาที่ไปดูอาจารย์วันนั้นอ่ะมันยังไม่โตเลยเนี่ยยังคาอยู่ที่เดิมอ่ะ
มันมันอะไรเกี่ยวกับดินไหมคะ
เหลือ
อาจจะด้วยอาจจะด้วย
เหลืออาจารย์ซื้อเหลืออาจารย์ซื้อไปสามต้นแล้ววันนั้น
มันไม่อร่อย
ที่